โอเคครับ สวัสดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องการจูนนะครับ หนึ่งเรื่องการจูน รู้สึกว่า สมัยเนี้ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันจริงนะครับ กับสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นรุ่นของรถคาบูอยู่ แต่ว่าสมัยเนี้ยมันจะมีเรื่องของการควบคุมนะครับ ควบคุมการจ่ายน้ำมัน การจ่ายไฟนะครับ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หรือว่ากล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ กล่อง อี ซี เอ็ม หรือว่ากล่อง อี ซี ยู หรือว่ากล่องแต่งต่างๆนะครับ ที่มีการปรับจูนได้และอย่างหนึ่งก็คือนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ อยากสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคนที่เข้ามาจูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจูนกับผม หรือว่าจูนกับ ช่างคนอื่น หรือว่า tuner คนอื่นนะครับ ทั่วไปนะคืออย่างแรกนะครับ อย่างแรกที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ย ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผมจูนรถมาเนี่ยนะครับ ผมจะเจอบ่อยมากที่สุดก็คืออย่างแรกข้อแรกเลยนะ ข้อแรกเลยก็คือหนึ่ง นะครับ เอาความหวังมาฝากไว้กับกล่องนะครับ เอาความหวังมาฝากไว้กับกล่องบางคนเนี่ยมารถเดิมๆเดิมหมดเลยนะครับ ยางก็เดิมนะครับ แต่จะให้ผมส่ง จี พี เอส ให้นะครับ มันก็ส่งไม่ได้นะครับ ส่งไม่ได้หรอก เพราะว่ารถเนี่ยจะแรงไม่แรงนะครับ มันอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ มันอยู่มันอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือลูกเดิมมา แคมเดิมมาจะมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรจะมาจูนกล่องจะมาเพิ่มน้ำมันนะครับ จะมาเปิดรอบให้มันกินรอบได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ มันมีผลแค่นิดเดียวนะครับสำหรับการ จูนกล่องนะครับ คือพูดง่ายๆอ่ะถ้า ใครจูนกล่องนะครับจูนแต่กล่องเดียวแล้วบอกว่าแรงเลยผมว่ามันมองว่ามันเป็นการขายฝันมากเกินไปนะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะออกมาบอกนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าอยากแรงจริงหนึ่งให้ไล่ที่ตัวเครื่องยนต์ สองไล่ที่ตัวอัตราทดนะครับ ไล่ที่ตัวอัตราทดนะครับ อย่างที่สามไล่ทางเดินไอเสีย ทางเดินไอเสียก็คือท่อนะครับ อย่างที่สี่ก็คือเรือนเร่ง พวกนี้สำคัญนะครับสำคัญเอ่อคือพูดง่ายกล่องนะครับ ถ้าอยากจะให้มันแรงขึ้นเราเอามาปลด limit นะครับของตัวรถของตัวเครื่อง อย่างสมมติว่ากล่องเดิมเนี่ยรอบไม่พอนะครับรอบไม่พออ่ะแล้วก็เปิดรอบเพิ่มไปนะครับ แล้วก็รถเดิมๆใส่ท่อมานะครับ ใส่ท่อมานะใส่ท่อมาแล้วก็ ใส่เรือนมานะครับ อากาศเข้าเยอะนะครับ ต้องการการปรับจูนน้ำมันเพิ่มเข้าไปแล้วก็ถมน้ำมันเพิ่มเข้าไป แต่ว่าการถมการเพิ่มการจูนนะครับ ก็มันจะมีเป็นเป็นเป็นช่วงเป็นย่านอีก ซึ่งคนจูนรถเนี่ยทุกคนเนี่ยมักจะรู้ดีนะครับ มักจะรู้ดี เอานะครับ มาต่อนะครับ มาต่อกันอ่าแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับคำถามยอดฮิตเลยนะครับสำหรับคำถามยอดฮิตอันเนี้ยคือผมจะบอกนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนเรื่องคำถามนะครับคำถามนี้คือเขาจะมีถามเข้ามามากหนึ่งนะครับ ระหว่างกล่องนะครับกล่องแต่งนะครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อกันเป็นกล่องแต่งอะไรนะครับ ระหว่างกล่องแต่งที่เขาใช้ในสนามนะครับ กับกล่องเดิมนะครับ อันไหนจะดีกว่านะครับ อันไหนจะดีกว่า อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องอะไร จะเป็นกล่องแต่งนะครับ จะเป็นกล่องเดิมนะครับ ที่ติดรถมา ถ้ามีการปรับจูนได้นะครับ แรงเท่ากันหมดนะครับ มันอยู่ที่ตัวรถนะครับ อยู่ที่ตัวรถนะครับ ว่าตัวรถคุณทำอะไรมาบ้างนะครับ มีการ modify มาแบบไหนกำลังเครื่องยนต์ได้ไหมนะครับ แล้วก็อย่างที่แรงไม่แพ้กันนะ ที่มันจะแรงไม่แพ้กันก็คือคนจูนนะครับ คนจูนเนี่ยสามารถอ่านอาการรถได้มากแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องแต่งหรือเป็นกล่องเดิมนะครับ จูนให้ตรงจุดนะครับ จูนให้เครื่องยนต์รับได้นะครับ ยังไงก็วิ่งได้นะครับ แล้วก็สำหรับรถเดิมๆเนี่ยผมจะแถมให้แล้วกันผมไม่แนะนำนะครับ รถเดิมๆเนี่ยสำหรับรถเดิมๆถ้าจะจูนนะครับ ถ้ามีแคมมาหนึ่งตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ รถลูกเดิมน่ะมันเป็นรถที่มีกำลังอัดน้อยนะครับ มันเป็นรถที่มีกำลังอัดน้อย ถ้าต้องการนะครับ ต้องการให้รถเนี่ยมันทำ จี พี เอส ได้เยอะๆนะครับ ผมอยากให้จำไว้อย่างหนึ่งนะฮะขอขัดหน่อยนะฮะขอขัดหน่อย มันจะติดติดขัดขัดนะครับ ก็คืออยากจะให้จำไว้อย่างก็คือรถลูกเล็กจะใช้รอบวิ่งนะครับ จะใช้รอบวิ่ง รถลูกเล็กรอบวิ่งนะครับ รอบวิ่งเนี่ยหมายความว่าอะไร อย่างแรกนะครับ เครื่องยนต์จะต้องกินรอบสูงนะครับ กินรอบสูงเนี่ย มันไม่ใช่เครื่องยนต์กำลัง เพราะฉะนั้นสเตอร์นะครับ จะต้องใช้ให้มันเหมาะสมกับตัวเครื่องนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า อยู่พูดง่ายๆว่านะครับรถลูกเล็กกินสเตอร์ใหญ่นะครับ เพื่อใช้รอบนะครับสำหรับรถลูกใหญ่นะครับ จะกินนะครับ จะกินสเตอร์เล็กนะครับ แล้วก็ใช้กำลังนะครับ ใช้กำลังเนี่ยรถกำลังเนี่ยจะไม่มีรอบนะครับ จะไม่มีรอบ แต่ส่วนรถที่ใช้รอบนะครับ จะไม่ค่อยมีกำลัง แต่จะเน้นรอบนะครับ เน้นรอบนะครับ จะง่ายๆเท่านี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่พูดมาเนี่ยจะเข้าใจกันไหมนะ ถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ทีละคอมเมนต์แล้วกันนะครับ แล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ กล่องนะครับ ไม่ใช่ชุดเครื่องนอนซาตินนะครับ ที่หลับลงไปขายฝันได้นะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดเรื่องกล่องนะครับ ไม่ใช่ว่าจูนกล่องให้เสร็จปุ๊บแม่งจะแรงเลยก็ไม่ใช่นะครับ อยากให้ไปไล่ที่ตัวเครื่องยนต์ก่อน ไล่ที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของแต่ง เช่นอะไรนะครับหนึ่งหัวฉีดนะครับสองเรือนเร่งสามท่อนะครับสามท่อสี่แคมนะครับสปริงวาล์วอะไรพวกนี้ก็มีผลหมดนะครับสำหรับพวกนี้นะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะ เดี๋ยวก็คอมเมนต์ถามมาแล้วกันถ้าอยากรู้อะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องกล่องนะ ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าดูรถมาสักพักหนึ่งก็พอจะตอบได้เป็นบางเรื่องนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe ด้วย คลิปนี้ไปแล้วนะ อยากรู้อะไรคอมเมนต์ไว้ครับ